จริงๆล่ะเราซื้อวิกฤตที่เป็นโอกาสเพราะว่าตอนนี้ อเมริกากับอิหร่านมันฟาดกันใช่ไหม มันทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักลงชั่วคราว แต่ถ้าคนคิดทันนะ วิกฤตจะเป็นโอกาสของคนนั้นในตอน โควิดใช่ไหม ในตอนโควิดคนก็ไม่ค้าไม่ขายกันนะ ไม่ใช่ขึ้นมาขายพลอยขายอาหารทะเลส่งถึงบ้านนะ คุณเชื่อไหม ขายดีมาก ขายดีมากในวิกฤตของคนเนี่ยเป็นโอกาสอย่างเอาวิกฤตของคนที่เขาขายทับทิมต่อไปมันต้อง ใครจะขายตอนนี้เขาขายเพราะอะไร เขาต้องเลี้ยงโรงงานเลี้ยงลูกน้องเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่แล้วคุณจะได้ของถูก ใช่ กะลัด50 80กะลัด200-300แล้ว ถ้าคนเล่นน่ะรู้อยู่แล้วขนาดจันทบุรียังต้องซื้อไม่เชฟเลยคุณลูกค้า วิกฤตของคนอื่นจะเป็นโอกาสของคุณลูกค้าเช่นกันเหมือนไม่ใช่บางคนก็ไม่กล้าลงทุนตอนโควิดใช่ไหม โรงแรมการท่องเที่ยวอะไรก็ไม่มีไม่ใช่คิดได้ว่า ในชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่วิกฤตจะเป็นโอกาสของคนที่คิดการไกล บางคนว่าซื้อทำไมอ่ะโควิดจะตายกันอยู่แล้วอ้าว ถ้ามันไม่โควิดอ่ะ ไปมาสัญจรการละทุกอย่างเข้าสู่ภาวะปกติคุณจะไปซื้อตอนนั้นเหรอ ตอนนั้นอะไรก็แพงเพราะว่าความต้องการ demand supply มันต่างกันอย่างตอนนี้เหรอความต้องการคนชะงอกไปชั่วคราวเพราะกลัวสงครามมากนู่นนี่นั่นแต่ ก็ยังมีหลายๆบริษัทที่สายป่านไม่ยาวเขาอยู่ไม่ได้เพราะเขาอยู่ไม่ได้เขาต้องขาย เขาต้องขายแม้ว่าเขาจะขาดทุนมหาศาลไม่ว่าจะเป็นบ้านจัดสรรที่ดินเอ่ยกิจการเอ่ยมันก็ขายกันใช่ไหม เพราะฉะนั้นวิกฤตของเขาเป็นโอกาสของเราที่จะเก็บถ้าเรามีเงินนะ ยกเว้นเราหมดมีเงินได้แล้วมันก็แย่งไอ้ซื้อมันก็ก็แค่นั้นแหละแต่ไม่ใช่ทุ่มหมดตัวเลยเทหมดตัวเลยในตอนโควิดใช่ไหม ตอนก่อนโควิดเนี่ยไม่ใช่ มีเสียงเตือนไม่ใช่ว่า เจ้าขาย ทรัพย์สินที่อเมริกา นะขายให้หมดเลยเชื่อไหมคุณลูกค้าไม่ใช่ขายไม่เกิน6 เดือนอะ ที่อู่ฮั่นเกิดปอดอักเสบ เกิด โรคโควิด มีเทวดาชื่อสีเพียงได้แล้วเอาใครจะว่าไม่ใช่ งมงายก็ไม่เกี่ยวกันอันนี้ก็เป็นเรื่องจริง ท่านบอกเลยว่า เจ้าต้องขายเร็วๆนะ ไม่ใช่ขายร้านอาหารมาสมมติมูลค่า20 ล้านขายไป10 ล้านเองนะคุณลูกค้าขายบ้านขายบริษัทขายหุ้นบริษัทขายรถขาย property ขายเสร็จเอาเงินมาเก็บไว้ แค่นั้นเองไม่ท่านบอกว่าบ้านเมืองจะล้างผู้คนไม่ใช่ก็นึกว่าอิหร่านกับอเมริกามันซัดกันหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่ ล้างจริงๆคุณลูกค้าเพราะว่าโรคโควิด หลังจากนั้นมา คนก็ และมีเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งตอนพม่าบอกว่าเดี๋ยวพม่าจะมีเหตุการณ์ทางการเมืองแล้วมันจะปิดด่านนะ เสียงกระซิบ ไม่ใช่ก็รอ เตรียม cash flow ไว้ ในธนาคาร คุณเชื่อไหมเศรษฐีพม่าหนีตายนะคุณลูกค้าหนีตาย ไม่ใช่ก็เลยได้ทั้งหยกทั้งอัญมณีในราคาที่วิกฤตของเขาเป็นโอกาสที่เราซื้อเก็บไว้แต่ไม่ใช่เอามาขายให้คุณลูกค้าเนี่ยก็ไม่ได้บวกเพราะว่าเราก็ได้มายังไงเราก็ไม่ได้เป็นคนโลภ เพราะถ้าเราโลภเมื่อไหร่เนี่ยเทพเทวดาที่รักษาเราจะลงโทษเราทันทีให้เราสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะฉะนั้นคนที่ค้าอัญมณีคุณต้องใจบุญคุณต้องไม่โลภมากเอาแค่ อยู่ได้พอนะถ้าโลภมากโอ้โหป่านนี้เศรษฐีหมื่นล้านแล้ว จริงไม่โลภขายถูก คนไปดูที่อื่นดิกะลาที่10 30ที่อื่น200-300ถามคุณกิติเขาเล่น อ่ะคุยมามากเดี๋ยวหาเพอเจอร์เม็ดนี้ 6,500 พรีเมียม ไซส์60